สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกท่านฮะอยู่กับผมครับช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel วันนี้เรามาเจอ หนุ่มล้อโย่งครับพี่น้อง โอ้กับตู้แอร์ cabin ครับ ล้อโย่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยอ้อย หลังจากฝนตกครับพี่น้อง กี่นิ้วนี่ ตู้แอร์ cabin ใส่ล้อโย่งครับ อันนี้ก็เหมาะกับเข้าร่องมันนะครับพี่น้อง กับ L5018 SP ลูกพี่ เอาอันนี้ให้พี่เขาก่อน พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ใส่ล้อโย่งอันนี้เขาเรียกล้ออะไรอะเดี๋ยวถามพี่เขา
ออกไม่ได้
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 ติด <laughs> กำเลย ทำไงอะ ตัวนี้เขาเรียกล้ออะไรครับนี่
ได้ครับ ล้อยางลม
ยางลม พี่ขนาดล้อหน้าล้อหลังนี่กี่นิ้ว
110หน้า110เซน หลัง160
ข้างหน้า 110เฮ้ย
ครับ รัศมีมันนะ
อ๋อ ตัวนี้ถ้าพูดถึงว่าแพงไหมพี่ล้อคู่นี้
30,000กลางๆ
ครบ4ล้อเลยเหรอ30,000กลางๆมาใส่ปุ๊บเราต้อง
37,000รวมส่ง
อ๋อ อันนี้เราต้องมาลองตัวนี้ออกใช่ไหม
เขาให้มาเลย
เขาให้มาเลย อันนี้พูดถึงว่าถ้าการเลี้ยวนี่ถ้าเลี้ยวสุดมันชนนี่ไหมชนกับตัวรถไหม
อันนี้ไม่ชน
เดี๋ยววันนี้เขาก็การใส่นะครับ เขาจะลอง spacer ออกเลยนะอันนี้ก็น่าจะประมาณ3 นิ้วครับ ส่วนยางหน้า ส่วนล้อหลังก็ อันนี้ก็ลอง spacer ออกเลยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเราไม่ลองนี่ชนกับอันนั้นแน่นอน
ครับ
ถ้าเวลาเลี้ยวสุดนี่ก็ข้างหน้าก็ไม่ชนใช่ไหม แต่ผมเห็นบางคันเขาไม่ได้ลอง spacer นะ
ได้ไม่สุดมาก ถ้าสุดเลยอ่ะมันชนอยู่แต่ว่าก็ได้มากกว่าตัวล้อ 120 130อยู่
อ๋อ
ใช่
โอ้แถวนี้หลังฝนตกแรงเนาะ
มา
ดูดินทราย
รอบเดียวเป็นทางเลย
<laughs> นี่ก็เป็นตู้แอร์ cabin นะครับผม อันนี้มาทำอะไรครับนี่
นี่แหละมาลองล่องให้มันสูงสูงขึ้นลองมาอีก
อ๋อ
จะได้เอามาซ่อม
ได้เอาไปซ่อม <laughs> โอ้หนุ่มมาอีกแล้วหนู
ครับ
มืดตึ๊บเลย ไปเดี๋ยวเรามาดูการทำงานครับสำหรับ L5018 SP L Cabin แต่ก็จะลำบากหน่อยตู้ <laughs> ติดเปิดได้นิดเดียวครับ ตัวนี้เขาลอง spacer ออกหมดเลยนะทุกคน บางคันบางนั้นเขาไม่ได้ลองนะ มา หนุ่มล้อโย่งครับแหมเด็ด มาชักร่องมันครับ ให้มันร่องมันสูงกว่าเดิม แต่ก่อนเขาเพิ่งไปเปลี่ยนล้อนะครับ ตอนที่ผมมาถ่ายนี่เป็นล้อธรรมดาอยู่นะทุกคน อันนี้มีเติมลมนะครับ อันนี้ขอบ 30 นะทุกคน ล้อหน้าขอบ 30 ข้างหลัง 48 อุ๊อันนี้เขาก็ต้องไปแปลงหูยกใหม่นะครับ แบบนี้ก็เข้าร่องมันสบายครับพี่น้อง นี่เขาก็จะเอาดินกลบร่องให้สูงกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่าถ้าต้นไหนตายเขาจะมาซ่อม ต้องถอดคานหน้าออกนะครับ ใบดัน แม่หล่อมากครับไอ้หนุ่มล้อโย่ง ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะทุกคน เขาใส่ดินแข็งอ่ะ เป็นแบบดินทรายนะ ก็อันนี้ก็จะค่อมร่องได้พอดีนะครับ ข้างหลังนี่เขาน่าจะลองกี่นิ้วนี่ 5 นิ้วเหรอ แข็ง แข็งมากครับ <laughs> ไม่ลงเลยอะ กูไม่ลงเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ